โอเค เสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาดปิดนะครับ ซึ่งยังมีบางตลาดที่เปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะมาทดลองโปรแกรมกับตลาดอื่นดูบ้าง เช่น Crypto เคอเรนซีนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้แนะนำให้เล่น Crypto เคอเรนซีนะครับ เพราะว่า กราฟค่อนข้างวิ่งแรงมากนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากซ้อมมือเนี่ย ก็ลองหาเหรียญที่ วิ่ง sideway ดีๆ ไม่พุ่งแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะลองทดลองให้กับบิตคอยน์เนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับ บิตคอยน์ไม่แนะนำ ผมมาทดลอง Ethereum แล้วกัน ถ้าเป็นพวก Crypto เคอเรนซีแนะนำพวก เวลาเราเล่นแนะนำช่วงเวลาที่มัน sideway นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากราฟทำงานเป็นไงบ้าง โปรแกรม GT Pro กับเหรียญ Ethereum นะครับ โอเค อ่ะ เราจะเข้าตามสัญญาณเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เข้าแบบตามอารมณ์นะครับ เช่น ถ้าสมมุติว่า บางคนนะครับ เห็นไหม กราฟวิ่งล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 ง ตามทฤษฎีของเรา เรารู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นใช่ไหม เราดักตรงนี้ซื้อ สุดท้ายเหรียญมันขึ้น แล้วมันก็ลงอีก มันขึ้นไปแป๊บเดียวมันลงลงอีก เป็นไงครับ พอร์ตแตก แต่เราจะขึ้นตาม เราจะซื้อตามสัญญาณเท่านั้น เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราซื้อตรงเนี้ย จุดที่ โอ้โห โปรแกรมบอกว่า เฮ้ย มีการ bull เกิดขึ้น เห็นไหม ซื้อตรงนี้ ขายตรงนี้ พอกำไรหยุด ย้อนหลังกลับไป เช่น เขาบอกให้ sell ตรงนี้ เราก็มาขายตรงนี้ คือ การ take profit เนี่ย เราก็ดูตีกราฟเอาก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ย ถ้าผมมีสัญญาณเนี่ย ผมก็จะซื้อจุดนี้ละ แล้วผมจะมาขายที่จุดนี้ พอกำไรปุ๊บผมออก แล้วก็มานั่งดูสัญญาณใหม่ เขาบอกซื้อจุดนี้ ถ้าซื้อจุดนี้ผมก็จะขายตั้งแต่ตรงนี้ละ เห็นไหมครับ จะไม่ค่อยถือยาวนะครับ ไม่แนะนำให้ถือยาว เพราะว่าตลาดนี้สวิงมาก ดูเลยครับ ถ้าเราซื้อตั้งแต่ตรงนี้ลองคิดภาพดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ กำไรจะเยอะขนาดไหน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมเราใช้ได้กับทุกตลาดเลยครับ